สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะไปเดินเล่นสำเพ็งนะคะ แต่ว่าพอนั่งแต่งหน้าไปแต่งหน้ามาเนี่ยรู้สึกว่าโต๊ะเครื่องแป้งตัวเองเนี่ยมีแป้งหลาย ๆ ตัวที่มันแบบว่าราคาไม่แพงแล้วก็ดีหลายตัวนะก็เลยมาอัดคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็คือแป้งฝุ่นถูกและดีนั่นเองนะคะจะมีทั้งหมด 5 ตัวนะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแอมเคยทำคลิปวิดีโอรองพื้นถูกและดีไปแล้ว แล้วก็คอนซีลเลอร์ถูกและดีไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดตามกันเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องแป้งนะคะ หลายๆ คนขอกันเข้ามาเกือบทุกวันเลยนะคะ ว่าพี่คะแป้งพัฟอะไรใช้ดีแป้งฝุ่นอะไรใช้ดีนะคะ แต่วันนี้จะมาทำแป้งฝุ่นกันนะ ซึ่งเดี๋ยวแป้งพัฟจะมาทำกันที่หลังนะคะ แป้งฝุ่นที่แอมจะนำมาพูดในวันนี้เนี่ยจะเป็นตั้งแต่ราคาหลักสิบนะคะ ไปจนถึงหลักร้อยนะ ก็เป็นของที่ใช้จริง ๆ แล้วก็ใช้มานานมากๆแล้วนะคะอ่ะตัวแรกจะเป็นนี่เลยของนาทิฟนะคะ ถ้าใครติดตามแอมมานานจะรู้ว่าตัวเนี้ยพูดบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอของถูกและดีหรือว่าในไลฟ์ใน Facebook นะคะ เนื้อเขามันคุมมันได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นสีเบจก็คือเป็นสีเนื้อนั่นเองนะคะ ถ้าแป้งที่แอมใช้อ่ะแอมจะไม่เลือกแป้งที่เป็นขาวล้วนไปเลย เพราะว่าผิวแอมมันค่อนข้างแทน เพราะฉะนั้นถ้าใช้แป้งขาวๆไปเลยเนี่ย เวลาทาทับกับรองพื้นหรือว่าทาทับกับ BB มันจะทำให้หน้าเราอะดูแบบเทาๆแปลกๆนะก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นสีเบจแล้วก็จะมีแบบ shimmer ละเอียดเล็กๆนะคะ ผสมอยู่ในตัวแป้งนะ บอกก่อนว่าช่วงที่เรียนมหาลัยเราไม่ค่อยมีเงินเยอะหรือชอบตอนนั้นเนี่ยใช้ Revlon Color Stay นะ ซึ่งเนื้อเขาเนี่ยจะคุมมันทั้งวันแล้วก็อยู่ติดทนนานใช่ปะแล้วก็จะใช้แป้งฝุ่นตัวนี้นั่นแหละกลบทาทับลงไปนะคะ ก็อยู่ติดทนนานทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ไม่หลุดไม่อะไรนะ ก็เลยชอบนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าวันไหนที่ใช้ BB แล้วรู้สึกว่าไม่อยากแต่งหน้าเยอะก็จะใช้แป้งฝุ่นตัวนี้เช่นกันนะคะ เป็นตัวที่ดีแล้วก็ถูกแล้วก็ใช้มานาน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ คือมันแบบใช้จริงๆอ่ะสำหรับตัวที่2นะคะที่แอมจะมาพูดก็ยังอยู่ในหลัก10เช่นกันนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยแม่แอมมาใช้และแอมมันดีหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนั้นกลับบ้านก็ไปใช้แล้วมันก็ดีนะ แอมมาเคยรีวิวไปแล้วนะคะ เป็นแบรนด์นี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแป้งพับนะคะ ถ้าใครๆจำได้นะ นั่นก็คือนี่เลยเดลิฟธนาคารนั่นเองนะคะ จะเป็นแบบว่ากระปุกเขาจะมีขายในเซเว่นนะกระปุกละ 45 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้แหละ ซึ่งธนาคารเนี่ยคุณสมบัติของช่วยลดอาการอักเสบของสิว แล้วก็ช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสอะไรประมาณนี้ข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะคือกลิ่นเขาเนี่ยมันจะแบบว่าคือเข้าใจอารมณ์ปะกลิ่นไม้อะคือมันไม่ได้มาหอมหรือว่าไม่ได้ใส่น้ำหอม ซึ่งตัวเนี้ยเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมหรือว่าสารอะไรที่มันก่อให้เกิดสิว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นสิวหรือว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้แต่ว่าตัวนี้นะคะ คนที่หน้าแห้งเนี่ยอาจจะว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาจะช่วยควบคุมความมันได้ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าถ้าผิวผสมอย่างแอมหรือว่าคนหน้ามันเนี่ยใช้แล้วแบบมันก็โอเคนะถ้าวันไหนเราไม่ต้องการอะไรที่มันปกปิดเยอะเช่นแป้งพับอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อันนี้แหละ และตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเนื้อแป้งสีเหลืองคือเหลืองไปเลยอ่ะคือไม่ได้ขาวไม่ได้อะไรอย่างที่แอมบอกไปแล้วแอมไม่ชอบแป้งขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยแอมจะชอบแป้งเหลือง และตัวนี้เขาตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีคุมมันได้โอเค สีผ่านนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของส่วนผสมเขาอ่ะก็คือแบบพวกทานาคาหรือว่าพวกส่วนผสมอื่นๆที่เป็นแบบว่าพวกสมุนไพรอะไรเงี้ยคือมันใช้ได้ไงแล้วมันก็แบบถูกด้วย 45 บาทเองนะจ๊ะก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ตัวที่ 3 ที่แอมจะนำมาพูดถึงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเคยรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วนะ เป็นแป้งที่แอมชอบนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ดีนะ นั่นก็คือนี่เลยของศรีจันทร์นั่นเองนะคะ ขนาดที่แอมถืออยู่จะเป็น 4.5 กรัมนะคะ ก็ซื้อมา 139 นะ แต่ว่าครั้งที่แอมแบบรีวิวไปครั้งนั้นเนี่ย เป็นขนาด 10 กรัมราคาอยู่ที่ 280 นะคะ แอมก็ชอบ packaging เขานะเขาทำ packaging มาใหม่ได้ค่อนข้างแบบน่าใช้นะคะสำหรับตัวสีแป้งเนี่ยจะเป็นสีออกขาวเหลืองนะคะ คือจะขาวกว่าเจ้า 2 ตัวนี้นะ เวลาที่ใช้กับรองพื้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้หน้าดูเทาหรืออะไร เพราะว่าเขาจะมี base สีเหลืองอยู่ในตัวแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้แล้วโอเคนะ คนที่หน้าแห้งเนี่ยแอมไม่ค่อยแนะนำตัวนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาแบบจะดูดซับความมันได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าแห้งใช้แล้วอาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแห้งเกินไปนะ แต่ว่าอย่างแอมอย่างเงี้ยเป็นคนผิวผสมแล้วบางทีเนี่ย T-zone มันจะค่อนข้างมันใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะใช้ตัวเนี้ยแล้วมันรอดเนี่ยสำหรับคนที่อยากดูคลิปวิดีโอแบบเต็มๆนะหรือว่าครั้งที่แล้วที่เคยรีวิวเนี่ยก็เลยลอง search ดูนะคะ ก็จะมีอยู่เนาะมาถึงตัวที่ 4 ที่แอมจะนำมาพูดถึงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแอมคิดว่าน่าจะเหมาะกับสาวๆที่ผิวแห้งหรือว่าสาวผิวผสมนะคะ น่าจะใช้ตัวนี้แล้วชอบนะ นั่นก็คือนี่เลยของ Cover Mark นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่า Cover Mark เป็นแบรนด์หนึ่งที่แอมชอบนะ แล้วก็ใช้มาหลายอย่างของเขานะคะ แล้วก็ดีเกือบทุกอย่างเลยนะ ซึ่งตัวนี้แอมใช้เป็นเบอร์ Y2 ขนาด 30 กรัมนะ แต่ว่าเขาจะมีแบบสีชมพูแล้วก็สีแบบออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ไม่แพงราคาประมาณ 200 กว่าบาทหรือ 300 ไม่เกิน 300 นะคะ ตัวนี้เนื้อแป้งเขาจะค่อนข้างละเอียดมากๆ แล้วก็เวลาทาไปเนี่ยมันจะบางเบาผิวนะ คือไม่รู้สึกหนักหน้าเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือเขาจะไม่คุมมันเหมือนตัวอื่นๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่หน้ามันเนี่ยอาจจะไปดูตัวอื่นดีกว่านะคะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าหน้าแห้งอ่ะใช้แล้วน่าจะชอบมากเลย แล้วก็เนื้อแป้งของเขาอ่ะเป็นแป้งที่แบบขาวๆเหลืองๆแบบนี้แล้วเป็นแป้งที่แบบเนื้อละเอียดมากๆ ซึ่งแอมเห็นตัวนี้นะคะ พี่สายป่านเขานำมาพูดบ่อยมากว่ามันเป็นแบบเป็นแป้งถูกและดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวแอมเองแอมก็ว่ามันเป็นแบบนั้น คือมันถูกแล้วมันก็ดีแล้วมันก็แบบว่าไม่ทำให้หน้า drop ระหว่างวันนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยแป้งฝุ่นของเขาว่ามาเขาจะมีแบบรุ่นแพงกว่านี้นะ แต่ว่าแอมชอบรุ่นนี้มากๆเลยอ่ะ มันคิดว่าแบบมันดีอ่ะ แล้วมันก็คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วมันก็แบบปริมาณมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นใช้ได้นานมากๆเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่แอมทำคลิปวิดีโอรองพื้นถูกและดีอ่ะ แอมได้นำรองพื้นของ Cover Mark มาพูดเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนั้นคนถามมาเยอะมากว่าพี่คะรองพื้น Cover Mark ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนแบบตอบกันแทบไม่ทันเลยนะคะ ซึ่งของเขาแบรนด์ Cover Mark เนี่ยเขาจะมีขายตามเดอะมอลล์เซ็นทรัลหรือว่าบิ๊กซีนะคะเขาก็จะมีเคาน์เตอร์ของเขานะ ก็ลองหากันดูนะ เพราะว่ามันแบบไม่แพงจริงแล้วมันก็ดีจริงโอเค มาถึงตัวสุดท้ายนะคะที่แอมจะนำมาพูดถึงนะ ตัวเนี้ยถ้าคนที่ไม่มีงบที่จะซื้อแบบแป้งลอล่าหลักพันหรือว่าแป้งชาแนลหลักพันอะไรอย่างเงี้ยแอมจะแนะนำตัวนี้ไปเสมอเพราะว่าใช้ดีนะคะ ซึ่งอารมณ์ที่แอมใช้นะ โดยส่วนตัวที่แอมรู้สึกนะคะ คือไม่ค่อยต่างกับลอล่ามือซื้อเท่าไหร่ แต่ว่าไอตัวที่แอมจะพูดเนี่ยเขาจะให้อารมณ์ที่แบบไม่ matte เกินไปยังให้อารมณ์แบบผิวสวยกว่านั่นเองนะคะ นั่นก็คือนี่เลยของ MTI นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นแบบว่ารุ่นกระปุกทองนะคะ เป็น Loosing Powder นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นแป้งเขาเรียกว่าโปร่งแสงนะ ขนาดอยู่ที่ 30 กรัมนะคะ อันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 550 บาทนะ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าคนที่ไม่มีงบอะจะต้องไปซื้อแบบลอ ร่าราคา 1,500 เลยไหมไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่ว่ามาใช้ตัวนี้แทนก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเจ้าตัวนี้นะคะ คือเขาไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอมชอบคือเขาจะมีแบบว่าเป็นเกล็ดแบบเขาเรียกว่าเป็นเกล็ดทองคำอยู่ในตัวแป้งด้วย แล้วก็สีของเขาคือจะไม่ได้แบบออกสีขาวไปเลยซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ออกเหลืองจ๋าไปเลยซะทีเดียว แต่ว่าจะออกเป็นสีเบจๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้รองพื้นแบบขาวไป หรือว่าใช้รองพื้นที่มันแบบเข้มไป ก็ไม่ทำให้รองพื้นแบบเปลี่ยนสีหรือว่า drop เลยนะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยใช้ได้นานมากๆนะคะ แอมใช้แบบประมาณ 4-5 เดือนอะคือใช้ตลอดเลย แล้วก็มีพี่ที่แอมรู้จักนะคะ เขาใช้แบบเป็นแป้งฝุ่นของเขาประมาณรุ่นแพงอยู่นะ แล้วก็แอมบอกว่าเฮ้ยพี่รุ่นเนี้ยมันดีนะ แล้วเขาก็มาใช้ตามแล้วเขาก็บอกเฮ้ยจริง ๆ แบบรุ่นนี้มันดีกว่าแบบแพงๆอีกนะ มันแบบแค่หลักร้อยเองอะไรอย่างเงี้ย เกือบทุกคนเลยที่แบบแนะนำตัวนี้ไปอ่ะก็มีแต่คนชอบนะ คือแบบมันดีจริงๆ แล้วมันก็แบบคุมมันได้โอเคในระดับหนึ่งทำให้ผิวดูสวย แล้วก็สีไม่ได้ขาวหรือไม่ได้ลอย ไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีด้วยก็ชอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเจ้าตัวนี้คือค่อนข้างหาซื้อยากนะคะ คือเขาจะมีขายแบบตามเคาน์เตอร์เดอะมอลล์บางสาขาที่เขามีเคาน์เตอร์ของ MTI นะ หรือว่าแบบตามแบบร้านเสริมสวย หรือว่าร้านที่แบบขายเครื่องสำอางโดยเฉพาะที่เขามีของ MTI ขายเท่านั้นนะคะ ก็ราคา 550 เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวแอมจะขึ้นแบบช่องทางการซื้อไว้ให้ตรงนี้นะ เผื่อว่ามีเพื่อนๆท่านไหนที่แบบอยากลองนะคะ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ ก็ลองดู แต่ว่าถ้าคนที่หาซื้อยากหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็ลองดูๆแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันดีแล้วมันก็แบบว่าไม่ต้องลงทุนมากมายขนาดนั้นนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แอมก็ได้มาพูดนะคะเป็นแป้งฝุ่นถูกและดีนะคะ ที่แอมใช้มานานมากๆแล้ว แล้วก็อยากนำมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะเผื่อว่าจะเป็น guideline หรือว่าใครที่กำลังหาแป้งฝุ่นอยู่นะคะก็ลองดูเนาะและตอนนี้แอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะ ชื่อว่า Amy Kitiya ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะ ในนั้นก็จะมีการไลฟ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าหรือว่ามินิรีวิวหรืออะไรต่างๆนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยแอมเวลาแอมอ่านหนังสือมาหรือว่าได้ข้อคิดอะไรดีๆจากหนังสือเนี่ยแอมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในแบบใน Facebook ด้วยนะคะ ก็ลองติดตามกันดูเนาะเพราะว่าบางทีแอมคิดว่าการที่เราได้อะไรดีๆ หรือว่าได้พลังบวกมาเนี่ยแล้วเอามาแชร์กับคนอื่นอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอดีกว่าการคิดลบนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอมมีอินสตาแกรมด้วยชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยเนาะเพราะว่าจะมีการอัปเดตน่าจะเป็นแบบแฟชั่นการแต่งตัว หรือว่าเวลาไปไหนมาไหนก็จะอัปเดตกันนะคะก็ลองติดตามกันดูนะคะ และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย